BinanceTH ตั้งแต่ก่อตั้งมากลยุทธ์เราไม่ได้เปลี่ยนไปครับเป้าของเรา
ค่ะ
ที่ผ่านมาไม่ได้เปลี่ยน เป้าของเราคือต้องการเป็นผู้นำสำหรับพวกเราเนี่ยจุดแข็งของเราคือเราคือ Crypto First นะครับ
สำหรับคนเทรดคริปโตค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักกับ Binance นะคะ และในวันนี้ค่ะที่ประเทศไทยเรามี BinanceTH มันต่างกันยังไง วันนี้เราไปคุยกับคุณนิรันดร์ฟูวัฒนานุกูล CEO จาก BinanceTH by Gov Binance ไปคุยกับเขากันค่ะ พี่นิรันดร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณนะคะที่สละเวลามาพูดคุยกัน
ยินดีมาก ๆ เลยครับคุณเนตตี้
ได้เลยค่ะ BinanceTH นะคะ เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการมาก็จะปีหนึ่งละ
ใช่ครับ
ครบละ อยากให้พี่รันช่วยแชร์นิดนึงของตัว Journey ของตัว BinanceTH ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะปีที่ผ่านมา
ครับ ก็อย่างที่คุณเนตตี้พูดครับว่า BinanceTH ของเราเนี่ยได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการครับตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมปีที่แล้ว ก็ครบรอบประมาณปีหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมว่าเรามี Key Success หลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ Key Success แรกคือการที่เราสามารถสร้างแพลตฟอร์มจากศูนย์ ถึง วันนี้นะครับ ก็มีลูกค้าเติบโตขึ้นประมาณ 300%แล้วก็มี trading volume เพิ่มเป็น 10 เท่านะครับ ตั้งแต่เปิดตัวมาเมื่อประมาณเดือนมกราคมกุมภาที่ผ่านมา นอกจากนี้เราก็มี community ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ คนที่สนใจแล้วก็เป็นแฟนของ BinanceTH ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามี KOL ต่างๆ ที่สนับสนุนเรามาตลอดเวลา แล้วก็มี BinanceTH Friend ที่เป็นอาจารย์ M ที่ทุกคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว อาจารย์ M จากเพจติดเล่าเรื่องลงทุนนะครับ
ค่ะ
เขาก็มาให้ความรู้ให้สาระต่างๆ อัปเดต สถานการณ์ตลาดกับ community ของเราเสมอ แล้วก็มีการตั้งทีมที่เป็น BinanceTH Academy เพื่อให้ความรู้ให้กับเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลตรงนี้ให้กับคนทั่วไปนะครับ มีการ ไป สอนตามคอร์สต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือรัฐบาลครับ ส่วนตัวแล้วกันผมคิดว่าผมค่อนข้าง bullish มาก ๆ กับอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
นอกจากที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมี adoption ที่สูงอยู่แล้วประมาณ 8-10%ของประชากรเนี่ยมีประสบการณ์คริปโตนะครับซึ่งสูงกว่า
อืม
average ของโลกนะครับ นอกจากนี้ปีนี้เราก็เห็นทิศทางของทางรัฐบาลอย่างชัดเจนมาก ๆ ที่เขาอยากจะผลักดัน อุตสาหกรรมตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นที่เห็นในข่าวครับเรื่อง
อืม
Crypto Payment Sandbox ที่ภูเก็ตใช่ไหมครับเอา
อา
Bitcoin มาซื้อขายเอาไปซื้อของที่ภูเก็ตได้ใช่ไหมครับหรือ Stablecoin Project ที่ทางกระทรวงการคลังได้พูดถึงครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยก็คือรัฐบาลต้องการให้ประเทศไทยเนี่ย ยกระดับ เป็น financial hub
ค่ะ
ครับซึ่งผมเชื่อว่าคริปโตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญของ Crypto Hub อยู่แล้วนะครับส่วนตัวคิดว่ามันจะมีอะไรสนุกสนุกอีกเยอะเกิดขึ้นสำหรับอุตสาหกรรมคริปโตในประเทศไทยครับ
พี่นิรันดร์คะไหนๆนะตี้ขอถามเลยนิดนึง แน่นอนว่าคนเทรดคริปโตอะค่ะ เขารู้จักกับ Binance อยู่ละ binance.com
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ จุดแข็งหรือว่า core ของตัว BinanceTH อะค่ะทำไมเราถึงต้องแบบมาเทรดที่นี่ดีกว่านะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ต้องบอกว่า BinanceTH เนี่ยเป็นบริษัทร่วมทุนครับของ Gulf แล้วก็ของ Binance นะครับ ชื่อเต็มของเราคือ BinanceTH by Gulf Binance นะครับ ซึ่งบริษัทของเราเนี่ยก็ทำแพลตฟอร์มที่เราต้องการโฟกัสคนไทยโดยเฉพาะนะครับ โดยดีไซน์เนี่ย journey ต่างๆ ก็จะมีภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีการปรับ flow ต่างๆ journey ต่างๆ ให้กับเข้ากับคนไทยมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น Product ที่ชื่อว่า Easy Buy Sell อย่างเงี้ยก็คือเราทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ เพราะว่ามันง่ายสำหรับคนไทยครับและอีกอันนึงคือบริษัทนี้ BinanceTH by Gulf Binance เนี่ยก็ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลจากกระทรวงการคลังครับแล้วก็อยู่ใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลตทำให้คนไทยเชื่อมั่นได้มากขึ้นว่าเราเนี่ยมีการบริหารความเสี่ยงที่ดีอยู่ใต้การกำกับดูแลที่ดีนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยการที่เราเป็น BinanceTH เราถือแบรนด์ Binance อยู่เนี่ยเราก็ยังใช้เทคโนโลยีของ Binance ครับเรื่องความเสถียรของแพลตฟอร์ม เรื่องความปลอดภัยทั้งหมดเนี่ยเราแชร์ standard เดียวของ Binance ลูกค้าคนไทยของเราเนี่ยมั่นใจได้ว่าง่ายสำหรับตัวเขามากขึ้น แต่ยังมีเทคโนโลยีระดับโลกสนับสนุนอยู่ครับ พูดถึงคู่แข่งก็จริงๆผมว่าการมีคู่แข่งเยอะๆมันก็ดีสำหรับอุตสาหกรรมครับทำให้ลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้นครับ
ค่ะ
ส่วนตัวผมคิดว่าแต่ละคนก็มีจุดแข็งที่แตกต่างกันของตัวเองครับสำหรับพวกเราเนี่ยจุดแข็งของเราคือ Crypto First ผู้ถือหุ้นเราคือ Binance ใช่ไหมครับเขาก็ทำคริปโตมาหลายต่อหลายปีแล้วครับแล้วเขาก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับมีจำนวนมีลูกค้าเยอะที่สุดมีเทรด
ยาวนาน
volume ซื้อขายเยอะที่สุดครับและผมก็เชื่อว่าด้วยเทคโนโลยีที่เราได้มาจาก Binance เนี่ยบวกกับการที่เราได้รับการกำกับดูแลของกลตบ้านเราเนี่ยจะทำให้
ค่ะ
BinanceTH ได้รับความเชื่อมั่นจากลูกค้ามาใช้งาน
อยากชวนพี่นิรันดร์พูดคุยถึงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้นิดนึง
ใช่ครับ
ที่มี Exchange ระดับโลกเหมือนถูกแฮ็ก
ครับผม
อันนี้มันน่ากังวลไหมคะ สุดท้ายแล้วความเสี่ยงเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราต้องป้องกันหรือเปล่า
ใช่ครับผมก็คิดว่าสินทรัพย์ดิจิทัลยังมีเรื่องใหม่อยู่นะครับ
ค่ะ
ความเสี่ยงก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับซึ่ง ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ BinanceTH ของเราเนี่ยเรามี security protocol ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับอย่างที่เรียนไปว่าเราได้ใช้เทคโนโลยีแล้วก็
ค่ะ
process ของระดับโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง check and balance หรือเทคโนโลยีต่างๆ mechanism ต่างๆต้องบอกว่า mechanism ที่เราใช้เนี่ยไม่เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ครับ บวกกับการที่เราอยู่ใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลตเนี่ยเขาก็มี extra measure เราต้อง comply นะครับ
อืมค่ะ
และสุดท้ายเราเองเนี่ยก็ได้ยกระดับตัวเองมากขึ้นโดยการเราไป ทำ ISO certification เรื่อง IT security ครับเพื่อให้เราเองเนี่ยมั่นใจว่าโปรโตคอลของเรานั้นแข็งแรง และเพื่อให้ลูกค้าของเราใช้งานบริการของเราได้อย่างมั่นใจมากขึ้น BinanceTH ตั้งแต่ก่อตั้งมากลยุทธ์เราไม่ได้เปลี่ยนไปครับเป้าของเรา
ค่ะ
ที่ผ่านมาไม่ได้เปลี่ยน เป้าของเราคือต้องการเป็นผู้นำครับการเป็นผู้นำไม่ใช่เป็นผู้นำในเชิงตลาดอย่างเดียวในเชิงธุรกิจอย่างเดียว การได้ส่วนแบ่งตลาดอย่างเดียว การผู้นำในนิยามของพวกเราเนี่ยคือการเป็นผู้นำในการ drive crypto adoption คือทำให้คนไทยเนี่ยยอมรับและใช้งานสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้นครับซึ่งตรงนี้ มันหมายถึงอะไรแน่นอนมันก็หมายถึงการสร้างแพลตฟอร์มที่ดีให้ลูกค้าใหม่ๆ ที่ไม่เคยสัมผัสคริปโตมาก่อนมาลองใช้ และมีประสบการณ์ที่ดีกับสินทรัพย์เหล่านี้นะครับเป็นผู้นำในเชิงการให้ความรู้ เพราะว่าสินทรัพย์เหล่านี้มีความเสี่ยงสูง ให้ความรู้ว่าการลงทุนในสินทรัพย์เหล่านี้ต้องดูอะไรบ้าง ต้องศึกษาอะไรบ้างนะครับแล้วเป็นผู้นำในเชิงนวัตกรรมนะครับเราต้องการนำ product ใหม่ๆ ฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ประเทศไทยอาจจะยังไม่มี หรือประเทศไทยกำลัง explore อยู่ มาให้แล้วเป็นเทคโนโลยีระดับโลกเนี่ยให้คนไทยได้ใช้กัน แล้วก็มีทางเลือกต่างๆ ที่ลูกค้าสามารถซื้อขายคริปโตได้นะครับ เวลาทางเลือกหมายถึงอะไรคือคริปโตไม่ใช่บิทคอยน์อย่างเดียวนะครับคริปโตมันมีหลายต่อหลายเหรียญนะครับแต่ละเหรียญก็จะมี sector ต่างๆ มี investment theme ต่างๆนะครับความตั้งใจของเราคือสร้างทางเลือกให้ลูกค้าหลายๆแบบ ไม่ว่าคุณจะซื้อแต่ Bitcoin อย่างเดียว หรือซื้อ meme coin หรือจะเป็น L1 L2 นะครับเรามีหลายต่อหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือก เราต้องมี liquidity หรือสภาพคล่องที่ดีอีกด้วยครับสุดท้ายแล้วแน่นอนความสำคัญที่สุดก็คือ user experience นะครับเราต้องการสร้างแพลตฟอร์มที่ ลูกค้าใช้ง่ายใช้สะดวก และตอนจบแล้วมีปัญหาอะไรทีมงานของเราสามารถเยียวยาแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้นะครับนั่นคือความมุ่งมั่นและความตั้งใจของ BinanceTH
สำหรับแพลตฟอร์ม BinanceTH ที่คุณนิรันดร์เขาเคลมว่าใช้เทคโนโลยีเดียวกับ Binance Global เลย มันใช้งานง่ายขนาดไหน ใช้งานได้ง่ายจริงหรือเปล่า ต้องไปลองดูนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่นิรันดร์มากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณ infoquest สำหรับวันนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากทุกๆคนช่วยติดตาม infoquest ด้วยนะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ